ท่อสี่สูตรไม่ล้างครับ ทีมงานขี้กะหลึนเบิกฟ้า โอ้ แตก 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 โอ้ บินดี ไป ถอดออกโบกกันนะ วงตัวย่อยโยโยนมาตัดออกไปแล้ว โอ้ เบาได้ โอ้มันน้อยแท้ มันสิเห็น โอ้ยบ่เห็นซ้ำ ถอดโบกออกได้สวยครับ บ่มีผู้ตาดีซ้ำ <laughs> โอ้ย ท่อสี่ขนาดท่อสี่บ่ล่างครับ ทีมงานขี้กะหลึนเบิกฟ้าครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเคลื่อนตัวไปตามลมครับ น่าจะไปไกลเนี่ย คือสิบ่เห็นดอกครับ ตาเขาขี้กะหลึนนี่ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมด้วยครับผม